แม่ทัพภาคสองฮะ
ค่ะ ก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงเรื่องของการเดินทางไปตรวจเยี่ยมบนฐานภูมะเขือค่ะ เมื่อวันที่ ห้า สิงหานะคะ ซึ่งท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านบอกว่าก็ไม่ได้ไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการที่ภูมะเขือนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยท่านบอกยังคงมีกลิ่นศพทหารกัมพูชาอยู่ส่วนหนึ่ง ก็มีการประสานไปยังกองทัพกัมพูชาให้มาเก็บศพทหารนะคะ ที่เสียชีวิตเพื่อเอาไปทำพิธีให้เกิดความเรียบร้อยค่ะส่วนการนำปูนขาวเนี่ยก็บอกว่าให้เอาไปโรยนะเพื่อป้องกันเชื้อโรค แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของโรคระบาดนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวค่ะก็ถามว่ายืนยันหรือไม่ว่าไม่ได้สั่งให้ทหารไทยเนี่ยไปเก็บศพทหารกัมพูชา ท่านแม่ทัพท่านบอกว่าก็เป็นเรื่องของทหารกัมพูชานะคะ เราไม่ได้มีคำสั่งไปเก็บศพแต่อย่างใด โดยให้กัมพูชาเนี่ยเป็นคนมาดำเนินการเองตรงนี้นะคะส่วนเรื่องของปัญหาที่ช่องอานม้านะคะ ที่อุบลราชธานีเนี่ยที่มีเหตุกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะคะ เรื่องของการรื้อลวดหนาม ท่านแม่ทัพบอกว่าก็พยายามที่จะเขาพยายามที่จะขึ้นมา แล้วก็มีกระทบกระทั่งกัน แต่ว่าไม่ได้มีการพกอาวุธนะคะ เราก็ยืนยันว่าเรามีความจำเป็นที่จะป้องกันการวางกำลังของฝ่ายเรา เราก็ยืนยันว่าช่องอานม้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะคะ แล้วก็ทหารกัมพูชากลับลงไปแล้ว
อืม
ซึ่งผู้สื่อข่าวค่ะก็ถามว่าอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาขึ้นอีกไหม เพราะว่ากัมพูชาเรียกร้องให้ทหารไทยออกจากตรงช่องอานม้านะคะ ท่านแม่ทัพท่านบอกเป็นปกติ แต่เราไม่ได้ถอยนะคะ ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด จุดเนี่ยเราทำแบบเดียวกันก็คือวางรั้วลวดหนาม แล้วก็นำกำลังไปวางไว้นะคะ ที่ภูมะเขือเช่นกัน ก็มีการวางกำลังเพื่อป้องกันการกระทำที่ไม่เรียบร้อย ยืนยันว่าเราอยู่ในเขตประเทศไทย แล้วก็ไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่นอกประเทศนะคะ ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็กองทัพอยู่แล้วซึ่งผู้สื่อข่าวค่ะถามว่ามีโอกาสไหมที่จะจัดระเบียบเรื่องของชายแดน ท่านบอกส่วนของกองทัพเนี่ยเราจัดระเบียบไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องการเจรจาอะไรก็เป็นเรื่องของทางรัฐบาลนะคะที่มีการเจรจากันอยู่
ครับ
ส่วนเรื่องของการประชุม จี บี ซี เนี่ยอาจจะได้ข้อสรุปแล้วก็นำเข้าทางสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ หรือสมช.เบื้องต้นเนี่ยอันนี้ท่านแม่ทัพบอกว่าก็หวังว่าทิศทางมันจะดีขึ้นนะคะ ก็เราไม่ได้อยากจะใช้กำลังอยู่แล้ว ก็ต้องดูว่าอะไรจะลงตัวยังไง ส่วนจุดยืนของกองทัพก็เห็นพ้องต้องกันว่าไม่ถอยนะคะ อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอืม
อืม คือประเทศไทยก็ไม่ไปรุกล้ำกับเขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดเขารุกรานเราเนี่ยอยู่ตรงไหนก็
อืม
<laughs> ก็คือก็ยอมกันไม่ได้แหละนะครับเรื่องของการประชุม
ค่ะ
จี บี ซี วันนี้นะครับก็จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาของประเทศมาเลเซีย
อืม
ตรงกับประเทศไทยเวลา สิบสามนาฬิกาบ่ายโมงตรงครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้แทนไทยกัมพูชามาเลเซียสหรัฐและจีนก็จะได้ไปประชุมที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับคุยกันตอนบ่ายโมงเวลาประเทศไทยเสร็จก็น่าจะช่วงเย็นๆนะครับ
อืม